สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ มาอีกแล้วนะคะ สายลับวงในของแอดเองนะหวยของแอดเองนะคะพี่น้องย้ำย้ำคือหวยลับ สิบหก กันยา หกเจ็ด นะคะ ของแอดเอง ก่อนจะฟังก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วย ใครแชร์ขอให้ถูกหวย ใครแชร์ขอให้ร่ำรวยนะคะ วันนี้ ใครแชร์ขอให้ถูกหวยงวดนี้เด้อพี่น้อง สิบหก กันยายน หกเจ็ด เป็นแค่แนวทางของแอดเองนะคะพี่น้องคะฝากแชร์ให้ด้วยเด้อ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำได้เห็นนำนะพี่น้อง น่าจะเก็บไว้คนเดียว แต่แอดก็ยังบ่เก็บไว้ผู้เดียวเนาะพี่น้อง <laughs> พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเป็นแค่แนวทางของแอดเด้อหวยลับของแอดเองวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะคะ ฟังให้จบค่ะ ฟังให้จบแล้วสิรู้เนาะว่าแอดเว้าตัวใดบอกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สายวิ่งก็จัดไปคือเก่าค่ะ เมื่อนี้แอดก็สิมาบอกแค่เลขสามตัวหางเดียวแคนแคนเป็นเลขลับของแอดเองนะพี่น้องไปพิจารณาเอาค่ะ พิ- พิจารณาเบิงนะคะ แอดจะบอกเน้นๆแคนๆสายวิ่งนะคะ ก็จัดไปก่อนฟังก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ เพื่อนๆเพิ่นมักนำเพิ่นก็สิได้จัด ถ้าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็สิผ่านเท่านั้นล่ะพี่น้องหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ ดูคลิปให้จบแล้วจะเข้าใจนะคะพี่น้อง ฝากแชร์ด้วยให้เพื่อนๆนำ ใครแชร์ขอให้ถูกหวยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มาฟังกันเลยพี่น้องมาฟังกันเลยค่ะ ถ้าแชร์แล้วก็มาฟังกันเลย สายวิ่งก็บ่หนีไปไสดอกค่ะพี่น้อง ก็คือจังหกแล้วบ่หนีไปไสสี่งวดแล้ว งวดนี้เก้ากับศูนย์ก็มาคือเก่ายังอยู่คงเดิมคือเก่า พี่น้องยังอยู่คงเดิมคือเก่าเด้อ ผู้ใดมักเก้าหยังก็หาใส่ค่ะ เพื่อนๆชอบเก้าอีหยังก็บอกแอดนำแน่เนาะ พอแอดมีกำลังใจ ศูนย์หยัง หาศูนย์อะไรใส่ ชอบศูนย์อะไร พี่น้องจะศูนย์อะไร เพราะว่าในใจแอด แอดเตรียมมาให้แล้ว <laughs> เพราะว่าเพื่อนๆจะชอบนำแอดบอเท่านั้นล่ะ แต่ว่าในใจแอด แอดเตรียมมาให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ สายวิ่งก็จัดไปวิ่งเก้าค่ะ วิ่งเก้ากับศูนย์ วิ่งเก้ากับศูนย์คือเก่า พี่น้องชอบเก้าหยังกะบอกแอดมาแน่ ศูนย์หยังก็บอกแอดมาแน่ว่าชอบศูนย์หยัง แต่ในใจแอดนะสามตัวแอดให้ไปเก้าศูนย์ห้าได้พี่น้องมักนำแอดบอถ้ามักก็จัดไปนะคะ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า ย่ำย่ำเก้าศูนย์ห้า กลับสลับหน้าสลับหลังเอาได้อพี่น้อง แอดให้แค่เก้าศูนย์ห้า เลขสองหางกับศูนย์ห้า เก้าห้า แถมมาแน่ร่องก็เป็นศูนย์สามตัวร่องคือศูนย์สาม นะคะ ตัวเด่นเด่นเด็ดเด็ดนะคือศูนย์ห้ากับเก้าห้า เลขสามตัวกับเก้าศูนย์ห้าพี่น้องจัดไป อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเด้ออย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้สู้ๆนะคะ